มีใครยังชอบแท็บเล็ตไซส์จอ แปด นิ้วอยู่ไหมครับ นี่คือ Alldocube iPlay ห้าสิบ mini นะ แท็บเล็ตราคา สามพัน กว่าบาทที่สามารถโทรได้นะครับ โทรได้นะ นี่คือแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับจอขนาด แปดจุดสี่ นิ้วแบบ Full เอช ดี Plus ใครเอามาดูคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะดูหนังท่องเว็บหรือว่าอ่านอีบุ๊กเนี่ย ก็ให้การแสดงผลที่ใหญ่กว่าสมาร์ทโฟนอยู่พอสมควรเลยนะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องบางเบาพกพาง่ายมากๆ ด้านบนมีพอร์ต ยู เอส บี Type C ส่วนด้านข้างก็มีแจ็คหูฟัง สามจุดห้า มาให้ด้วยนะครับ แท็บเล็ตตัวนี้สามารถใส่ซิมได้รองรับที่ สี่ จี แอล ที อี และสามารถที่จะโทรเข้าโทรออกได้เหมือนกับสมาร์ทโฟนตามปกติเลยนะ นี่นะครับ สามารถกดโทรออกได้แบบนี้เลยนะ และพอมันใส่ซิมได้แบบนี้นะครับ เราสามารถใช้งานแอปธนาคารได้เหมือนกับสมาร์ทโฟนตามปกติเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือว่าการสแกน คิว อาร์ พร้อมเพย์หรือว่าสแกน คิว อาร์ ร้านค้าต่างๆเนี่ย สามารถใช้แท็บเล็ตตัวนี้ในการทำธุรกรรมทางการเงินได้ตามปกติครับ โดยแท็บเล็ตตัวนี้ครับเขาเปิดราคามาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่รวมส่วนลดนะ ราคานี้นะครับเราจะได้ของแถมเป็นเคสใสแล้วก็หัวชาร์จด้วยนะครับ
และรุ่นนี้นะครับก็เหมาะกับนักเรียนวัยประถมนะครับหรือว่าผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆนะเอาไว้เปิดใบเมนูอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและถ้าใครอยากลองหาซื้อครับสามารถไปดูตัวจริงได้ที่ร้านบานาน่า
ใครที่สนใจกดตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับ